วันที่ สิบ มิถุนายนนี้เป็นวันวินายกาจตุรถี วันสำคัญขององค์พระพิฆเนศประจำเดือน เป็นวันที่สาวกและผู้ศรัทธาจะอุทิศให้แด่พระองค์ โอกาสที่ดีที่เราจะทำบูชาและสักการะพระองค์ค่ะ วันวินายกาจตุรถีจะตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำตามปฏิทินฮินดู ในแต่ละเดือนจตุรถีจะมีสองครั้ง ข้างขึ้นเรียกวินายกาจตุรถี ข้างแรมเรียกสังกัตตีจตุรถี เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพระองค์ในช่วงจตุรถีจะสามารถไปถึงในสภาวะนั้นได้ หรือเข้าถึงพระองค์ได้มากที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณค่ะ และในช่วงเดือนภัทรพดาก็จะเป็นช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมุมไบอินเดีย อยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ รักและศรัทธาพระองค์ วันนี้ห้ามพลาดในการทำบูชาท่าน ในวันวินายกาจตุรถี เราจะทำการถวายของบูชาแด่พระองค์ค่ะ และในวันวินายกาจตุรถีครั้งนี้ หนูนาได้จัดเซตพิเศษสำหรับถวาย ของบูชาโดนใจพระองค์ค่ะ ขนมลาดูโมทกะ ขนมบาฟี่ และดอกไม้แปดสูตร แปดชนิด เสมือนถวายพระพิฆเนศทั้ง แปด ปางแห่งอัตวินายักษ์ทั้ง แปด พร้อมของไหว้ของบูชาครบ เทียน กำยาน ธูปขอเลขเด็ด ปัญจเมวา ถั่วธัญพืช และข้าวมงคล เพื่อขอความสำเร็จ ร่ำรวย มั่นคง กดสั่งได้ที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะ หนูนา Deva Ladoo การันตีค่ะ กันปฏิปะป้าโมรยา
Ganpati Bappa Morya! Murti Morya!